ผาเก็บตะวัน อุทยานแห่งชาติทับลาน อำเภอวังน้ำเขียว มีบรรยากาศที่แตกต่างกันออกไป ช่วงเช้าจะเห็นสายหมอกบางๆ ช่วงสายจะเห็นป่าไม้สีเขียวขจี ในช่วงเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู และในฤดูฝนอาจได้เห็นทะเลหมอก บนเขามีพื้นที่ใกล้ริมผาสำหรับกางเต็นท์ชมวิวที่สวยงาม อากาศของผาเก็บตะวันมีโอโซนอยู่ระดับเจ็ดของโลก จึงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อน กางเต็นท์นอน เพื่อชมทะเลหมอกในยามเช้า ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และถ่ายรูปเก็บตะวันหรือจับตะวัน เนื่องจากบริเวณอุทยานแห่งชาติทับลาน เป็นผืนป่าสุดท้ายที่สมบูรณ์ที่สุดในไทย ที่นี่จึงมีกิจกรรมยิงหนังสติ๊กปลูกป่า เมล็ดพันธุ์ที่ยิงออกไปคือเม็ดมะค่าโมง และเม็ดลาน วิธีปลูกป่าแบบนี้ได้ผลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การมาเที่ยวผาเก็บตะวัน ควรใส่ใจดูแลเรื่องขยะ ความสะอาด และการประกอบอาหารที่ส่งผลให้สัตว์ป่าเข้ามาหาอาหารบริเวณที่กางเต็นท์หรือมดแมลงต่างๆ เข้าทำร้ายตัวท่านเอง หากท่านจะมาเที่ยวที่ผาเก็บตะวัน ผมขอแนะนำให้ท่านเตรียมเงินสดติดตัวมาด้วยนะครับ หลายคนกล่าวว่าการได้มาเที่ยววังน้ำเขียว แล้วไม่ได้มาชมผาเก็บตะวัน ถือว่ายังมาไม่ถึงวังน้ำเขียว